นะคะถึงว่าจะเป็นที่เกิดอะไร
ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube จอมีจูน้องเจน ไปดูกันเลย คือ มาอยู่ในคอนนะคะอันต่อไป
โอเคเป็นม้าในการ์ตูนนะคะม้ายูนิคอร์น สีสันสดใสมากเลยไหนดูลอง
มาเดี๋ยวพี่เจนจะว่าให้ดูนะคะอันนี้สตรอเบอรี่ที่พี่เจนถืออยู่นะคะ
เขาเรียกว่าอะไรคะทำไมถึงอยากได้จังเลยเนี่ย
เอาเพราะว่าให้พี่เจนไปดูอาทิตย์สองเขาอยากได้พี่เจนอยากได้พี่เจนเลยซื้อมา
มันเป็นแผ่นซิลิโคนใช่ไหมคะแผ่นกดซิลิโคนนะคะ อันนี้เป็น อย่าเพิ่งโชว์ค่ะเราต้องโชว์ของเล่นทั้งหมดก่อนค่ะว่าวันนี้หนูได้มากี่ชิ้นค่ะมันไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวนะคะ มีสตรอเบอรี่กับอะไรคะที่เราสั่งมาทาง Shopee ค่ะ
กับเรนโบว์
มี2ชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ค่ะ
ห้ากับหมาโพนี่ ชื่อว่าเรนโบว์
แปลว่าภาษาไทยแปลว่าอะไรคะเรนโบว์
เอโมว่าแม่
รุ้งกินน้ำแปลว่ารุ้งกินน้ำค่ะ
ลงกินนะตอนฝนตกเขาไม่หาน้ำกิน
แบบนี้นี่เอง รุ้งกินน้ำเหรอเป็นแบบนี้นี่เองเหรอจะมากินน้ำตอนหลังฝนตกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนฟ้าเมื่อแล้วยามฝนจะตกทีนี้ก็เมฆอะเข้ามา
นี่คือก้อนเมฆใช่ไหมสีขาวๆ
ใช่ นี่ก็คือเรนโบว์ นี่ไปหาน้ำ ที่ก็เมฆตรงนี้หิวแล้วไปกินอ้ำถ้าตาไปเรียก เน็ตกินได้นะอาบิเจไปตลาดพี่เจนเห็นเขา เอาสตรอเบอรี่มาขายพี่เจ ลองเจ็บละเปรี้ยว
แนะนำ ตัวต่อไปค่ะตัวที่สองค่ะ
มาอยู่ไรคอนมาอยู่เล็กเขาจะมีขนขึ้นมาอย่างนี้
ใช่เหรอคะเขาเรียกเขามันค่ะไม่ใช่ขน
เขามันค่ะ
ใช่มันเป็นม้าเหมือนในเทพนิยายใช่ไหมคะเป็นม้าของ เจ้าหญิง
ของเจ้าหญิงนะคะ
แสนสวย
แข็งเฉย ขอบคุณค่ะ
ม้ายูนิคอร์นนี่หนูได้มาจากที่ไหนคะ
ที่
ซื้อมาจากที่ไหนคะ
ที่เบคชี
เสียงม้าร้องแบบนี้ใช่ไหม
สวัสดีไปถ่ายอะไรเนี่ยเพื่อน วันนี้มาถ่ายคลิปอะไรคะสวัสดีเพื่อนฮี ฮี ฮี
พอแล้วค่ะ
ฮี
ขอดูอันต่อไปหน่อยค่ะ อยากเห็นอันสุดท้าย
ฮี
เมื่อกี้สตรอเบอรี่ไปแล้วเนาะแสดงว่าอันนี้อันสุดท้ายละ สรุปว่าพี่เจนได้ของเล่นมากี่ชิ้นคะเนี่ย
เดมโดเลย
พี่เจนมีกี่มือคะไหนลองเอาโชว์อีกข้างนึงให้เพื่อนๆดูสิ มีกี่มือ อีกมือนึงว่างไหมคะ
ไม่ว่าง
เราต้องโชว์อีกหนึ่งอันสิคะว่ามีอะไรคะ หนูไม่ต้องจับมายูนิคอร์นแม่จับให้ หนูจับแค่สายรุ้งค่ะ ปล่อยค่ะ
ไม่ได้เจ็บ
โอเค อันเนี้ยนะคะ ม้ายูนิคอร์นเนี่ย ไปที่บิ๊กซีค่ะ
ไม่เอา
ไปที่บิ๊กซีวัน เมื่อวานนะคะ แล้วก็ไปเห็นม้ายูนิคอร์นเนี่ยอยู่ในที่ร้านขายของเล่นนะคะ พี่เจนก็งอแงกับคุณแม่ค่ะ คุณแม่บอกว่าคุณแม่สั่งทาง Shopee แล้ว แต่พี่เจนไม่ฟังคุณแม่เลยค่ะ งอแงเสียงดังทั้งร้านเลย คุณแม่ก็ต้องเดินไปเอามาให้นะคะ ถ้าแบบนี้เด็กๆไม่น่ารักนะคะ ต้องฟังคุณแม่นิดนึง เห็นไหมคะว่าเรามีของเล่นที่มาจาก Shopee 2ชิ้นด้วยกันนะคะ
หนูจะเล่น
นี่ไงคะ กับ เรนโบว์ของหนูไง มาถึงวันนี้เองนะคะเนี่ย ทั้งๆที่เมื่อวานนี้เราเพิ่งได้มาจากบิ๊กซี1ชิ้นนะคะ เพราะนั้นเป็น3ชิ้นแล้ว เด็กๆต้องไม่งอแงกับผู้ปกครองนะคะ ของเล่นเด็กๆมีได้ แต่ว่าอย่ามีเยอะนะคะ สิ้นเปลืองเปล่าๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อได้ของเล่นแล้ว เด็กๆก็จะต้อง
หาเงินมาคือพ่อคุณแม่
หาเงินมาคืนคุณแม่ด้วยนะคะ เรามีข้อตกลงกันแล้ว ทีนี้ลองบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะว่าเอามาแล้วมันเล่นยังไงคะเนี่ยแม่ไม่เข้าใจเลยค่ะ
กดอย่างนี้
ไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าเขาเอามาแล้วเล่นยังไงคะ
ก ดอย่างนี้
กดไปทีละปุ่มเหรอคะ
นี่ค่ะ ทำอย่างนี้แหละ
เอาให้พี่เจเล่นให้ดูนะคะ จุดแรกวิธีแรกเลยก็คือ อันนี้เป็นวิธีที่2แล้วลูก ขอดูวิธีแรกคือการจิ้มจิ้มไปทีละรูแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็สามารถลูดได้เลย แล้วมีประโยชน์อะไรบ้างคะเนี่ยลองบอกแม่สิคะ
แทนลูกแก้วจะได้บอกว่ากดจะได้นะเขาบอกว่าอะไรเห็นไม่ได้เขาว่า ไม่ได้ค่ะ 1 2 3
เมื่อยไหมคะเวลากดนานๆเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเพลินดีเหรอ มันมีประโยชน์อะไรกับนิ้วมือเราหรือเปล่าคะมันไม่เหนื่อยไปหรอนิ้วมือเราอะ
มันแบบนุ่มๆค่ะตรงนี้ ให้เราไม่เจ็บมือได้
อ๋อมันนุ่มมันจะไม่ทำให้เราเจ็บมือจริงเหรอคะ ถ้าเราเล่นนานๆนี่มือเราจะไม่ล็อกเหรอคะเนี่ยนิ้วเราจะไม่ล็อกเหรอคะ
ไม่ค่ะ เราเล่นความมือเราตลก
ถ้าเล่นคอมมือจะล็อกเหรอคะถ้าเล่นของเล่น
นี่มือ
ไม่ล็อกเลยเหรอ
อย่าเล่นตาเบอรี่จ้ะ
ดูสตรอเบอรี่สิสตรอเบอรี่เขาจะดูแข็งกว่าตัว ใช่ไหมคะตัวสายรุ้งนี่จะดูบางนิดนึง
ปั๊บ
จะดูบางนิดนึง
ปั๊บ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 
สูงเกินไปค่ะใกล้เกินไปมองไม่เห็น แต่ว่าตัว
ที่ระวังไปไปไป
สตรอเบอรี่นี่จะดูหนาๆใช่ไหมลูกสตรอเบอรี่จะดูหนากว่าสายรุ้งนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอันเล็กกว่า
ใช่
นิดนึง มันก็เลยทำให้ดูหนาแล้วก็ดูทนทานกว่า
จิ๊บ
แต่ถ้าตัวเรนโบว์นี่จะดูบางกว่านะคะเนี่ยบางๆเอง
เปลี่ยนอัน
แต่ว่าตัวนี้จะดูหนาแข็งแรง
รีบดีกว่า
อันทั้งสามอันนี้อันไหนที่โอเคที่สุดคะ อันไหนที่กดแล้วไม่เมื่อยมือ
อันนี้อันกับอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้กับอันนี้กับอันนี้สรุปว่า ไม่เมื่อยมือสักอันเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าหนูเห็นป้ายเขาเขียน
เดี๋ยวนะ
กดติดตามพี่เจนกดแต่หนึ่งพี่เจน เจอกันใช้ YouTube ช่อง YouTube ให้ทุกคนกดติดตามพี่เจนเยอะเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ